สวัสดีครับวันนี้พี่เสือที่สนามหลวงสองครับ
พี่เสือ
มาดูปลา
พี่เสือจะมาดูปลาเหรอวันนี้ โอเคเดี๋ยวพี่เสือนะครับวันนี้จะมาเพื่อนๆมาดูว่าที่สนามหลวงสองเนี่ยปลาเยอะแค่ไหนนะครับ
เราจะมาหากุ้งด้วย
อ่าแต่ว่าอย่าลืมอะไรนะพี่เสือ
กด subscribe กดติดตามให้ช่องเสือเข้าป่าด้วยนะ
โอเคอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้เสือเข้าป่าด้วยนะครับทุกคนครับเอ้า เดินเดินมาก็มาเจอคาร์ฟก่อนเลยนะฮะนี่โอ้ยปลาคาร์ฟหลายสายพันธุ์มากเลยอะ เยอะไปหมดเลย นี่นะครับเฮ้ยมีบ่อยักษ์ด้วยอะ โอ้โห ปลาคาร์ฟเพียบเลยทุกคนแต่อย่าเอามือแหย่ลงไปนะ เออเดินดูได้เดินดูได้โหน้ำใสปิ้ง อ่านะครับนี่โอ้โหใครสนใจนะครับสนามหลวงสองมีปลาคาร์ฟด้วยนะ อ่าเดินต่อครับเดินต่อเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าพี่เสือจะเจออะไรกันบ้าง พี่เสือครับนอกจากปลาพี่เสือเห็นอะไรอีกอะ นี่มันมีนกอยู่ด้านนี้นะ นี่โอ้โห นี่นะครับทุกคนเห็นนกไหมอือหือ อ่ะ ปลาอุปกรณ์ปลานะครับที่พี่เสือจะพามาเดินดูตรงนี้นะ โอ้ในโซนนี้เป็นปลาคาร์ฟเนาะ โอ้แต่ปลาคาร์ฟมันมีมันมีน้ำหลายสีไหมเมียว มันมีด้านนู้นเป็นน้ำสีเหลืองๆอ่ะเขาน่าจะเหมือนกับใส่ รักษาน้ำให้มันใสหรือเปล่านะ อ่าแล้วก็มีตู้อย่างนี้นะทุกคนนี่นี่นี่ตู้อย่างนี้ ปึ๊บโอ้โห นี่ตู้ๆแบบนี้นะครับก็มีปลาเยอะมากเลยเนาะปลาเยอะมากเลย อืมแล้วก็มีปลาใส่ถุงนะนี่มีปลาใส่ถุงด้วย พี่เสือ ปลาใส่ถุงนี่เยอะไหม เยอะมากเยอะมากเยอะมากเนี่ยฮะปลาใส่ถุง มันมีประมาณสิบซอยนะครับทุกคน นี่นะฮะพอเข้าซอยนี้มานะ ก็จะเกี่ยวกับปลาคาร์ฟเหมือนเดิมเลยนะครับทุกคนครับ นี่ เดินเดินเข้ามาโอ้โหมีตู้ปลาด้วยเราเดินมาด้านนี้ นะครับเดินมาด้านนี้ก็จะเห็นอ่าปลาคาร์ฟตัวเดิมแหละเนาะแต่ว่าด้านซ้ายนี่ก็มีคาร์ฟเหมือนกันนะทุกคน นี่ แต่เป็นคาร์ฟตัวน้อยกว่า อ่าเป็นปลาคาร์ฟตัวน้อยกว่านะครับ มีปลากัดนะร้านนี้ขายปลากัดนะครับนี่ โอเคครับไปเดี๋ยวเราไปต่อครับ โอ้เท่าที่ดูนะครับร้านนี้จะมีสีสัน สว่างสดใสมากที่สุดแล้วนะนี่แล้วก็มีปลานะนี่โอ้โหราคาก็ตามนี้เลยนะครับ ปลาเยอะมากร้านนี้ โอ้โห อันนี้ปลาทองเนาะปลาทองนี่ ตั้งแต่ตัวไซส์เล็กไซส์ใหญ่มีครบเลยนะครับ ปลาคาร์ฟนะครับปลาเทวดาปลาออสการ์โอ้โหเพียบไปหมดเลยใส่ถุงไว้แล้วเรียบร้อยอุปกรณ์ปลาตรงนี้ก็มีนะครับ อ่าเดี๋ยวเราเข้าซอยนี้นะครับ โอ้โหร้านนี้ปลาทองเยอะมากเลยอ่ะ พี่เสือพี่เสือ เอ้ยพี่เสือเห็นเห็นเฮ้ย นะครับนี่นี่โอ้โหร้านนี้ปลาสดใสมากเลย อะไรหรอ มีอะไรมีอะไร อ๋อมีมีเขาเรียกอะไรนะจักรพรรดิใช่ไหมอ่าปลาคาร์ฟจักรพรรดินะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นปลาคาร์ฟโตๆขึ้นมาอีกไซส์หนึ่งหูแต่อันนี้บึกบิ๊กมากบิ๊กบึกมากเลยอะ ถังเราไม่ใหญ่ขนาดนี้นะเออเอาไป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 ต่อครับไปต่อครับ
เราไปตามหา
พี่เสือ ปลาทะเลปะเนี่ย ไม่ใช่เหรอแต่สีสันนี่แบบแจ๊ดมากเลยนะเนี่ยโหสีสันสวยงามมากเลยทุกคน อือหือ อันนี้ก็เหลือง มังกรนะครับปลามังกรน้อยนะครับ โอ้โห <laughs> พี่เสือเจอไม่ได้เขาระบายน้ำพี่เสือระบายน้ำเออนะครับก็จะมีอุปกรณ์ขายปลานะ นี่เกี่ยวกับ ออกซิเจนปลาเนาะหินต่างๆนะครับ ตู้ปลาก็มี โอ้โหแต่ส่วนใหญ่เป็นปลาคาร์ฟแบบไม่มีเอา ปลาคาร์ฟเยอะอุ้ย อะไรหรออุ้ย กระโดดปลากระโดดปลากระโดดโอเคฮะ ปลากระโดดทุกคน <laughs> ไม่มีเห็นเหรอตกใจเลยดิ <laughs> โอ้ยปลาคาร์ฟมันแรงมากเลยขนาดขอบบ่อตั้งตั้งลึกเนาะ
ของบ้านเรามันยังกระโดด
เออแสดงว่ามันยังวัยรุ่นอยู่ปลาคาร์ฟวัยรุ่นปลาคาร์ฟวัยรุ่นอ่า
เออกลับก่อนกลับ
โอเคโอเค <laughs> เอาอุปกรณ์ปลามีพวกกรองนะอันนี้เป็นกรอง เศษขยะสิ่งสกปรกนะครับ
แม่ซื้อนี้ก่อน
อ่าโอเคโอเคเออแม่เหมียวจะจับจ่ายแล้วทุกคนเอาไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าได้อะไรบ้างนะครับ ไหนแม่เหมียวได้อะไรมาครับ
จะไปเปลี่ยนที่คอนโด
<laughs> ได้เฮ้ยนี่อะไรอะ
ไม้หนีบผ้า
ไม้หนีบผ้ากับครอบครัว <laughs> ไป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 แม่เหมียวได้ไอตัวกรองสิ่งสกปรกมาใช่ไหม
กอง
อ่า
ฟองน้ำ
โอเคครับไปเราเข้าซอยนี้กันต่อนะครับนี่เข้ามาตรงซอยนี้ เจอปลาทองโอ้ยด้านล่างก็มีนะ สายน้ำผึ้งปลากาแดงอุ้ยกาแดงกาหางแดงนี่ไง เออนะครับเท่มากเท่มากนะครับ อ่าเราเดินเข้ามาที่ซอยนี้นะก็จะ ออกไปในทางปลาทอง นี่ไง ทุกคน โอ้โห มีปลาหมอไหม
เขาบอกว่าทำเหมือนรังผึ้ง
อะไรนะ
ฟิวรังผึ้ง
<laughs> ฟิลฟิลรังผึ้ง นะครับฟิลรังผึ้งเออแต่ก็เท่ดีเหมือนกันนะเนี่ยเอาไว้ให้ปลาอยู่เนาะ อ่าอันนี้
จากปากกาเต็มบอ
ปลาครับเต็มบ่อแล้วก็มีปลาทองเยอะเหมือนกันนะทุกคนนี่ตรงนี้ นี่นะครับ อ่า อันนี้ตู้ปลานะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่ามีอะไรนอกจากนี้นะครับ พี่เสือ พี่เสือนี่มันปลาอะไรเนี่ย ให้ให้ชื่อหน่อย ให้ชื่อหน่อย
ปนวดปนวด จุก
พี่เสือบอกว่าปลาหนวดนะทุกคนดูดิอุ้ยแต่หนวดมันเยอะมันไม่ใช่หนวดลูกถ้าหนวดมันต้องอยู่ที่ปากอันนี้มันอยู่ที่หาง เออนะครับโอ้โหก็มีปลาแปลกๆด้วยนะฮะทุกคน เยอะเหมือนกันเยอะเหมือนกันนะครับปลาแปลกๆโอ้โหโอเคครับผม เห็นอะไรหรออ๋อนี่มันบอลลูน นี่ปลาบอลลูนไหนไหนกุ้งกุ้งกุ้งอ๋อนี่ไงแม่เหมียวเจอกุ้งแล้ว นี่มันกุ้งเหรอ
นี่แต่เดี๋ยวแม่เดินไป
เขาเรียกกุ้งอะไรอ่ะ
แคะ
กุ้งแคระ
red ไฟอันนี้ใช่ red ไฟ
นี่ไงนี่ไง
อะไรนะครับ สีแดงแดงนี่ red ไฟ
อ่าเนี่ยครับเกาะอยู่ตาม อันนี้มันเป็นใบไม้จริงป่ะครับเนี่ย
ตัวละสิบบาทใช่ไหมคะ จริงจริงมันเป็นสาหร่ายอ่ะ
อ๋อเป็นสาลายเต็มเลยนะทุกคนดูดิ
ไปเดี๋ยวแม่
พี่เสือ พี่เสือหนึ่งล้านแล้วนะ เจอแล้วนะเออกุ้งแดงแม่เมียว <laughs> เฮ้ยอันนี้มันปลาอะไรแม่เมียว อันนี้ปลาอะไรอะ ปลานี้หรือเปล่าเขาเรียกปลาอะไรนะ
ก้างร่วงเลย
ปลาที่ไม่มีตัวครับมีแต่ก้างข้างในอ่ะทุกคนดูดิ <laughs> โอเคโอเคโอเค นะครับอ้าว โอ้แต่อันนี้นิ่งมากเลยสงสัยจะถึงเวลานอนหลับแล้วตอนบ่ายข้าหลับดีกว่า อ้าวโอ้ยต้นไม้ เขาเรียกว่าต้นไม้อะไรนะต้นไม้น้ำเหรอ
อันลอยน้ำแบบ
อ่าต้นไม้น้ำต้นไม้น้ำทุกคน แล้วไอ้ก้อนๆนี่มันคืออะไรไม่เหมียว ที่เอาไว้ให้กุ้งเกาะหรือเปล่า
เออสาหร่าย
อ๋อเป็นสาหร่ายเป็นสาหร่าย
สาหร่ายทำเป็นก้อนๆพี่แต่ลูกกุ้ง
โอเค โอ้โหแล้วก็ปลา
ไปต่อไปต่อ
ปลาทองนะอันนี้ปลาดำนะ <laughs> ปลาทองโอเคไปต่อครับไปต่อครับไป โอ้อันนี้ต้นไม้น้ำเต็มเลยฮะ พี่เสือเห็นปลาอะไรลูก ซัคเกอร์ปลาซัคเกอร์ปลาดูดขยะ เออมีหุ้ยมีสีนั้นด้วยนะซัคเกอร์ตัวใหญ่ ซัคเกอร์ตัวใหญ่นี่เอาไปเต่าญี่ปุ่นตัวเล็กน่ารักมากเลย เอาไปไปไม่มีอะไรจะไปหาหุ้ยพี่เสือกินมั้ง หนอน <laughs> หนอนหนอน อ้าว นะครับ โอ้โห มีไหมแม่ในนี้ ไปไปเดินเข้าไปดูเดินเข้าไปดู ไป นำเลยนำเลย โอเคมีไรน้ำด้วยมีหนอนด้วย อุ้ยหนอนทุกคนนี่ไรน้ำไรน้ำนะครับเอาไปเลี้ยงกุ้งได้ เออ อะไรอ่ะ อ๋อกบเหรอ อุ้ยพี่เสือสนใจ เออกบนะมันอยู่ในกระป๋องแต่เขาเจาะรูไว้แล้วนะครับอันนี้ก็น่าจะจิ้งหรีดนะเนี่ย เพื่อนๆเห็นไหมจิ้งหรีดอยู่ข้างใน เออมีจิ้งหรีดอยู่ข้างในเต็มเลยนะครับ ปลาหมอปลาหมอหัวปูดปูด
ปลาพวกนี้มัน
ไหนในกระมังมีอะไรอ๋อในนี้ก็จะมีปลาทองนะปลาเงินปลาทองนะครับ อ้าวแม่เหมียวไปตามหาต่อนะครับทุกคนไป เป็นไงครับแม่เหมียว โอ้โหแต่ตรงนี้จัดสวยอะชอบชอบชอบ นี่ไงแม่เหมียวมีกุ้งด้วย นี่ไงมีกุ้งด้วย นี่ไงนี่ไงนี่ไงเออ <laughs> อุ้ยอันนี้ไงตรงตามที่แม่เหมียวต้องการเลย อันนี้กุ้งเลดไฟใช่ไหม
มีปลาด้วยอ่ะ
ไหน มีปลาด้วยเห็นไหมฮะกุ้งนี่
เรื่องแสง
อ่าโอเคเดี๋ยวเดิน
และอันนี้มันกุ้งอะไรอ่ะ เนี่ยมีอยู่ตรงเนี้ยสองสามตัวนะทุกคนนี่ไงเฮ้ยด้านล่างก็มีหรือเปล่าแม่เหมียว หรือมันหอย ตัวอะไรลูก
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยมันมันเลื้อยได้ด้วยอ่ะ
งูนาเหรอ
มันงูน้ำหรือเปล่า ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องถามพี่เขามันคืออะไร ไหนแต่กุ้งแม่เหมียวนี่น่าสนใจนะเนี่ยสีเหลืองก็มีเหลืองหลังทอง ไหนไหนเหลืองหลังทองเดี๋ยวเราดูให้ชัดๆนี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ โอ้โหเฮ้ยเท่มากเลยอ่ะเหลืองหลังทองอ่ะ เต็มตู้เลยนะครับทุกคน นี่ เดี๋ยวนะ มีอีกไหมกุ้ง โอ้โห เอ้ยอันนี้ตัวนิดเดียวเองทุกคนนี่ไง โอ้โหกุ้งตัวนิดเดียวเอง <laughs> พี่เสือดูดิกุ้งมันน้อยมากเลยอ่ะ นี่นี่อันนี้สีส้ม โอ้โหเอาเอาสีแดงสีแดงเข้ามาแจมเข้ามาแจม เออมีสีแดงเข้ามาอีกแล้วนะครับเพื่อนเขาเพื่อนเขาอุ้ยเดี๋ยวเขาดูข้างในทุกคนดูดิ นี่นี่นี่โหไหนไหนพี่เสือกุ้ง
มี
เฮ้ยอันนี้ทำไมกุ้งอันนี้สีพี่เสือกุ้งสีอะไรนะ
ฟ้า ฟ้า
ฟ้าเหรอว้าว
ไม่เอาสีฟ้าไม่เคยเลี้ยงแล้ว
ออกน้ำเงิน
สีฟ้ามันชื่ออะไรแม่เหมียวชื่อจำรู้ชื่อไหม
บลูไอดีบลู
อะไรอะไรบูบูนะ
ดีบลูไปเดี๋ยว
กรีนบูเหรอ โอ้โหพี่เสือ สีฟ้าก็มีนะลูก พี่เสือเห็นกุ้งสีอื่นอีกไหม เนี่ยมีสีฟ้าตรงนี้ด้วยนะครับทุกคน โหแล้วแล้วอันนี้อันนี้อะไรเนี่ยปลานีออนหรือเปล่าเนี่ย
จะซื้อกุ้งแล้ว นีออน
ดูดิทุกคนมันจะเหมือนกับแสงไฟนะอันนี้
จริงๆแล้วมันเหมือน
โอเค
เฮ้ย
อ๋อเฮ้ยแล้วก็มีปลาเยอะเลยนะครับร้านนี้เพียบเลย
เฮ้ย กุ้ง
อะไรกุ้งเอ้ามีกุ้งลอยอยู่ข้างบนนี้อีกนะ
นี่ด้วย
โอ
ข้าง้ในมีนี่ด้วย
กำลังปรับตัวกำลังปรับตัว อันนี้ก็กุ้งเหมือนกันนะทุกคนนี่พี่เสือจะโอ้โหสายตาดีมากอ่ะดูดิ
โต๊ะก็มีโต๊ะ
ฮะ
โต๊ะ
โต๊ะหรืออะไร
โต๊ะที่มันก็แกไม่รู้
มีรูมีรูให้กุ้งเขาได้อยู่เนาะ เนี่ย ให้กุ้งเขาอยู่เนี่ย ไหนมีอะไรอ๋อมีปลาในรูมีปลา
ข้างในโรงมีสัตว์
เออเฮ้ยมีกุ้งอ่ะกุ้งยักษ์อ่ะพี่เสือ
กุ้งยักษ์
อยู่ในรูเห็นเปล่า
เห็นดิเจ้าปลาเล็กปลาน้อยอยู่ในนั้นแล้วอ่ะ
เห็นเปล่าอยู่ในรูเนี่ย โอ้ ย แล้วด้านล่างมีกุ้งไหม ด้านล่างก็ไม่มีกุ้งนะครับทุกคนส่วนมากจะเป็นปลานะในตู้นี้นะ เอาไปดูซิเดี๋ยวแม่เหมียวจะได้กุ้งกี่ตัวยังไงบ้างนะทุกคนไปกันเลย พี่เสือพี่เสือซื้อกุ้งตัวผู้หรือตัวเมียครับ
พูดกับเจเนี่ย
ตัวผู้กับตัวเมีย <laughs> เดี๋ยวเขาออก
อ่ะอ่ะพี่เดี๋ยวถอยพี่เขาหน่อยลูก
ออกน้องมาเต็มแน่ๆเลยอะครับ นี่ไงเจอละเจอละเออ นี่ไงทุกคนนี่หากุ้งนี่มาที่นี่เลยนะครับผม <laughs> เยอะมากเลย
นี่ไงร้านนี้ฟิตเรน
Fish Friend ใช่ไหมอ๋อ โอเคโอเคครับผม โอ้แต่กุ้งสวยมากเลยไหนออกไปดูกุ้งข้างหน้าอีกทีนึงนะครับผม อ่านี่อ่ะ
เฮ้ยมันจะขาด
เต็มไปหมด นี่แล้วก็รออยู่ตรงนี้ก็มีนะครับนี่ไงอ่า โอ้โห
เขาปล่อยเขาปล่อยเนี่ย
เขาการันตีตัวเมียด้วยนะเนี่ย <laughs> เออดีเลยดีเลย
แล้ว
เดี๋ยวเผื่อเขาจะออกน้องๆมาให้พี่เสือได้เลี้ยงเต็มเลยเนาะ
เฮ้ย
วาย
ทีนี้ก็มีอ่ะ
โอเคแต่เราต้องซื้อสีแดงเหมือนกันนะเดี๋ยวสีมันจะได้ไม่ไม่ไม่จืดไปนะครับ อ่า รู้หรือยังเนี่ยสรุปรู้ยังมันคืออะไรเนี่ยไปถามพี่เขาดิ
พี่ครับแล้วปลาตรงนี้เออปลาอะไรอ่ะซักเกอร์เหรอ
เขาเรียกปลาคูลี่ครับ
ปลาคูลี่
เฮ้ย ปลาคูลี่อ่ะมันยาวๆยืดๆเนี่ยทุกคนดูดิ
กินอะไรอ่ะ
เออเห็นป่ะเห็นป่ะ ปลากินเศษอาหารโอ้โหตัวมันยาวๆมันยาวสุดเท่าไหร่คะเนี่ย
มันกินปลาเนี่ยแบบมันกินปลา
อันนี้คือตัวมันยาวสุดแล้วใช่ไหมฮะ ได้อีกนิดนึงโอ้โห เอาไปดูปะล่ะ <laughs> ไม่เอาอ่ะเนาะให้มันไปเลี้ยงไปเลี้ยงไอ้กุ้งนั่นแหละโอเคครับ
มันกินเนื้อปลาปะเนี่ย
กินเนื้อปลากินเนื้อปลากินเศษอาหารไงเนาะโอเคครับเดี๋ยวจบไปเท่านี้นะครับนี่สีเหลืองสวยมากสีเหลืองสวยมาก แต่ไม่มีเอาสีนี้ไปเนาะ
ใช่เพราะมันเป็นสีชอบเลย
สีแดงโอเค สีอะไรนะ
ชอบ
สีชอบพี่เสือโอเคครับดีครับดีครับอ่า
เอาดิ
พี่เสือ
โอ้
<laughs> อันนี้เขาตัวเบลเลอร์เลยอ่ะ <laughs> โอ้เขาเลี้ยงปูอย่างนี้กันด้วยเหรอ หูยแต่อยู่ในกล่องสวยงามมากเลยนะ เออเนี่ยไม่ได้มีตัวเดียวโอ้โหสวยหลายตัวมากๆครับสวยงามมากเลยครับ อันนี้อะไรอะครับ เป็นแมลงเนาะ ไม่ใช่ไม่ใช่แมงวี อ๋อ <laughs> นี่นะฮะชื่อชื่อแมลงคืออะไรนะ question mark cockroach นะครับเฮ้ยไอไอไอคำว่า cockroach นี่มันคล้ายๆกับแมลงสาบหรือเปล่าอุ้ยอุ้ยพี่เสือโอ้เต็มเต็มเลยอ่ะโอ้ย
สองร้อย
ตัวละสองร้อยบาทนะครับ
อันนี้ไม่ใช่ อันนั้นหนึ่งสองร้อย
นี่อันนี้ตัวละเท่าไหร่ไม่รู้นะแต่ว่าสองร้อยอ่ะตัวข้างล่าง <laughs> อ๋อตัวข้างล่างตรงนี้นี่
เราจะไปหาไอติมกินกันแล้ว
นี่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 โอ้โหสองร้อยนี่ปูซาวากานิสองร้อยบาทนะครับอุ้ยสวยสวยสวย อ่าแล้วก็มีกุ้งนะแต่กุ้งมันตัวโตมากเลยแม่เหมียวไม่ได้เลี้ยงกุ้งอย่างนี้นะครับทุกคน อ่านี่นี่นี่โอเคครับไปเดี๋ยวเราเดินดูกันต่อนะครับ นี่นะครับทุกคนเดินมาโซนนี้ก็จะเป็นโซนปลากัด โอ้โหเพียบเลยทุกคนดูดิ ปลากัดมีเป็นร้อยๆขวดเลยนะโอ้โห นี่ อ่า ไม่พอยังไม่พอนี่ก็มีอ่า นะครับนี่นี่ ปลากัดตรึมปลากัดตรึมนะครับอ่าพอออกมาโซนหน้า พี่เสือเจออะไรอุ้ย
ไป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 
ไม่มีออกมาเลี้ยงยาก ตัวละสองบาทเองนะทุกคนลูกกบนะครับ โอ้แต่เพียบจริงๆทุกคนนี่ดูใกล้ๆเว้ยนี่ไงเล่าโอ้โห นะครับมีปลาไหล นะครับอาหารปลาเนาะมีกบมีตะภาพนะครับ ที่นี่เยอะมากเลยนะทุกคนแบบ ปลาเนี่ยเต็มไปหมดเลย นะครับอ้าวสนใจก็มาดูกันได้นะครับทุกคนครับ โอ้โหเป็นไงครับพี่เสือ ไปดู <laughs> แม่เหมียวมาบังหน้าพี่เสือทำไม
ไอ้กุ้งมาตัวละสิบบาท
เดี๋ยวนะ ได้ได้กุ้งมาตัวละเท่าไหร่นะแม่เหมียว
ตัวเมียสิบบาท
ตัวเมียสิบบาทตัวผู้อะ
หนึ่งบาท
ตัวผู้ตัวละบาทอ๋อแม่เหมียวได้กุ้งมานะครับเดี๋ยวเราไป
ไปดูที่คอนโดต่อ
ไปดูที่คอนโดดีกว่าว่ากุ้งที่แม่เหมียวได้มาเนี่ยเอาไปทำอะไรต่อเนาะเอาไปใส่ตู้ยังไงนะครับเดี๋ยวพี่เสือไปจัดการให้นะครับแต่ตอนนี้เป็นไง ร้อน <laughs> เออแล้วก็ได้ฟิลเตอร์นี่ไงไอตัวกรองใช่ไหมตัวกรองมาหนึ่งถุงนะครับเอาพี่เสือเป็นยังไงบ้างวันนี้พาเพื่อนๆไปดู
นั่งรอยาย
ปลาแล้วดันไปได้กุ้งมา <laughs> โอเคไหมฮะ อ๋อพี่เสือตั้งใจมาซื้อกุ้งอยู่แล้วแม่เหมียวบอกนะครับ <laughs> แต่ว่าพาเพื่อนๆไปดูเนาะว่าปลามันมีอะไรบ้างมีอะไรนอกจากปลามีอะไรอีก มีอะไร มีกบ <laughs> มีแมลงแล้วก็มีปูด้วยใช่ไหมครับโอเคครับพี่เสืออ้าวเป็นไงงั้นวันนี้เอาไปเท่านี้เนาะ อ่าเป็นไงบ้างสนุกนะวันนี้โหดูเยอะเลยนะครับอ้าวอย่าลืมเลยนะก่อนจาก ก่อนก่อนที่จะเอากุ้งไปปล่อยอย่าลืมเลยนะครับ
เอาบ๊ายบาย
เย็นเย็นเย็นโอเคอย่าลืมกด subscribe กดติดตามพี่เสือเข้าป่าด้วยนะครับทุกคนครับผมอ้าวเดี๋ยวพี่เสือไปกินไอติมก่อนนะครับไปสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ ได้กุ้งมาด้วย
ปิดเลย